มาก็ในเมื่อจริงๆแล้วเท่าที่คุยกันมาเว้ย
ครับ
ไหนก็คือทำรถจากซากมาแล้ว หาซื้ออะไรมาในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจนมี connection เยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการบิวรถจากซาก
อ่าฮะ
คราวนี้อยากให้คุณเบิร์ตแนะนำหน่อย ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนหนึ่ง ชอบรถขึ้นมาอย่างเงี้ยอยู่ดีๆอย่างเงี้ยนั่งดูรายการอะไรก็ตามแต่รายการไหนก็ได้แล้วก็รู้สึกอยากได้รถสักคันหนึ่งเริ่มต้นต้องทำยังไงก่อนอันแรกอันที่สองถ้ามีรถที่บ้านเราอยู่ดีเฮ้ยรุ่นนี้กูมี
ครับ
เหมือนที่แบบเจอไอ้รถรุ่นนี้พ่อกูมีอากูมีย่ากูมีเอามาปั้นบ้างดีกว่า
อ่าอ่า
อันที่สองเนี้ยต้องทำยังไงก่อนเอาอันแรกก่อนเลยดีกว่าแนะนำหน่อย
อันดับแรกสมมติว่าเราไม่มีรถนะ
ไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเราชอบก่อน
อืม
เราชอบก่อนเราดูก่อน
อืม
ศึกษาดูรูปดูรูปเยอะๆ
รูปไปดูจากไหน Google
Google
อืม
Google มี Facebook แล้ว search หากลุ่ม
อืม
ของชื่อเราต้องรู้ชื่อรุ่นก่อนนะ
ใน Facebook นี่มันมีให้ search
ใช่พี่
ตรงนั้นไปเลย
เออที่ ไอที่แว่นขยายนะเออเรา
อ่า
search หาเลยชื่อรถรุ่นนี้รุ่นนี้พิมพ์เข้าไปเดี๋ยวกลุ่มแม่งขึ้นมาให้เลือกเพียบเลยจะกลุ่มโชว์กลุ่มขายอะไรมีหมดของทุกรุ่นอ่ะตอนเนี้ย
search หาข้อมูลก่อน
ใช่พี่แล้วก็พอเราได้เราเข้าไปดูก่อน เราชอบแบบไหนอ่ะจะเป็นรถแต่งจะเป็น ทำเดิม หรือว่าจะเป็นยังไงก็เราลองหาตัวเองก่อน
อ่า
เราชอบแบบไหนถ้าทำเดิมเอาเดิมแค่ไหน เดิมไม่จำเป็นต้องเป็นแท้
อ่า
เดิมงานใหม่
อ่า
หรือเดิมแท้หรือเดิมแท้ใหม่อะไรเงี้ยมันจะอีกหลายเกรดพี่
พอเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ยโลกมันก็จะกว้างขึ้นแล้ว
ใช่ใช่พี่
ว่าจะเห็นทั้งคนขายรถขายอะไรทั้งคนแบบมาบอกข้อมูล
ครับอ่า ใช่ใช่
Google ก็ช่วยด้วยในกลุ่ม Facebook ด้วย
ใช่
ก็ค่อยๆก่อนที่จะซื้อง่ายๆ
อ่า
คือดูก่อน
ศึกษาก่อน พอคิดว่าเราชอบแนวทางแล้วรู้แล้วว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ย happy เว้ยชอบเว้ยตรงนี้ชอบแน่นอน
หาซื้อ
หาซื้อรถเลย
หาซื้อรถ ดูนาน
แล้วมันจะพอมีรู้ได้ไงว่าบางทีเอาเราถามในฐานะที่คนไม่มีรถเลยไม่รู้เรื่องเลยถ้าจะรู้ได้ไงว่าเขาขายมาเอาก็ลงขายมา10,000เฮ้ยมันถูกหรือแพงวะ
ๆอ่า อ่า
อย่างนี้ทำยังไง
ต้องดูไงพี่อย่างที่บอกดูนาน้ๆดูนานๆดูหลายๆคนที่เขาลงขายกันน่ะ
อ๋อดูถาดูนานๆดูเยอะๆแล้วเริ่มมี rate ในใจแล้ว
เออเออเราจะตั้งใช่เราต้องตั้งราคาก่อน
อ่า
มีงบแค่เนี้ย
อืม
หมื่น 15,000 20,000แล้วแต่
อืม
มันก็จะได้อีกระดับขึ้นไปหมื่นได้แค่นี้ 20,000ขี่ได้
อืม อืม อืม
สำคัญเลยเล่นรถนะพี่ต้องมีทะเบียน
อืม
มีทะเบียนโอนเป็นชื่อเราอะนะรถไม่มีทะเบียนอย่าไป
โอนเอาทะเบียนที่มันโอนได้มีชุดโอนครบ
ใช่ใช่ครับอย่าไปทีแรกอะคนคิดว่าแม่งแค่มีทะเบียนคุมพอแล้วต่อ
อ่า
โอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่พอเราทำไปเยอะๆแพงๆแล้วอะแม่งไม่ได้
อืม ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วมันไม่คุ้ม
มันไม่ใช่ ของเราอ่ะ
มันไม่ใช่ของเราใช่พี่เอารถที่มีทะเบียนโอนก่อนแม่งโอนได้จริงหรือเปล่าต้องดูด้วย
อืม
ต้องมีข้อตกลงกับคนที่จะขายมาด้วยนะถ้าโอนไม่ได้คืนนะมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเพราะว่าผมก็เจอมาเหมือนกัน
อ่า เพราะฉะนั้นอย่างนี้กำลังจะบอกว่า ได้รถมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรเยอะ
ใช่
จัดการเรื่องโอนให้จบก่อน
ใช่
เพราะว่าถ้ามันมีปัญหา
อ่า
เราจะได้ไม่เสียอะไรมันไปเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ
ได้รถอะขั้นแรกโอนทะเบียนเป็นชื่อเราก่อน
อืม
แล้วคุณจะหาอะไรอีกปีสองปีอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้งี้ถ้าได้เป็นซากมาก็เครียดเหมือนกันเนาะ
โอ้ก็
ก็ต้องทำให้มันปลุกขึ้นมาให้มันเป็นคอขี่ได้เป็นทรง
ซื้อ ซื้อแพงขี่ได้ซื้อถูกไม่ได้ขี่พี่ต้องบอกงี้
อืม ใช่
บางคนแบบว่า เหยาะเอ้ยกูซื้อถูกๆดีกว่าสุดท้ายตัวเองทำไม่สำเร็จนะ
อืม
ต้องลงขายอีกทีนึง
อยากผูกพันไง
ใช่ใช่
ไอสัตว์ยาวเลย
อย่าใช้ว่าเอ้ยรถทำรถแม่งต้องมี story เจ็บตัวพี่ หาซื้อที่มันแพงนิดนึงที่แบบว่าเขาทำเสร็จแล้วแล้วคนที่เขาทำเสร็จแล้วเขามาลงขายอย่างนั้นคุ้มกว่าบอกได้เลย
อืม
ในฐานะคนที่แม่งทำรถมา
อืมก็มาสร้าง story ด้วยตัวเอง
บางคนแบบว่าเขาทำรถมาแล้วเนี่ยแล้วแบบช่วงหนึ่งเขาร้อนเงินเขาอยากขายอ่ะบอกได้เลยเขาขายขาดทุน
ใช่
เราซื้อแบบนั้นดีกว่ารอเวลา ทำรถซื้อรถอย่ารีบ
ใจเย็นๆ
รีบเจ็บ
เพราะว่าเคยรีบมาแล้ว
ใช่เพราะผมเป็นคนใจร้อน ซื้อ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 ปรากฏว่าไปเจออีกคนนึงอ้าวไอ้นี่แม่งหลอกขายมาแม่งแพงกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเรารีบไม่ได้ดีแน่นอนทำรถอะ
อืมใช่
แล้วก็เล่นรถแม่งแบบต้องแบบเอาแต่พอดีอะ
อ่ะแล้วคราวนี้มาอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่มีรถอยู่แล้วก็แบบเดียวกัน
ครับ
ใช่ป่ะก็คือเรื่องหาข้อมูล
แบบเดียวกัน
ไปดูว่ารถที่เรามีอยู่เนี่ยรุ่นอะไร
อ่าใช่
หรือว่าที่คุณจะไปเห็นมาว่าคุณอยากได้อะชอบอย่างเงี้ย มันรุ่นอะไรดูยังไงอะสมมติว่าเอาไปเห็นรถแม่งพิงกำแพงเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าไอ้นี่มันรุ่นอะไรง่ายๆหลักๆวิธีการดูง่ายๆก่อน
อ๋อเอาแบบหลักๆวิธีการดูง่ายๆอย่างเป็นพวก Honda เลยเราก็ดูพวกเลขเครื่องเลขโครงมันจะมีบอกบางรุ่นมันจะมีบอกเลยว่ารุ่นอะไรรุ่นอะไร
เลขเครื่องเลขโครง อ่า 492ก็ 92 เลย
อ่าใช่มันจะมีบอกเลยของ Honda เนี่ยนำหน้าเนี่ย
แต่ถ้าเป็นยามาฮ่า
ยามาฮ่าเนี่ยบางทีผมอธิบายยากบางอันมันไม่มีเลยแม่งเป็นตัวภาษาอังกฤษที่ไม่เกี่ยวกับรถเลยนะ
อ่า
แล้วก็ค่อยมาเป็น part
ก็คือมันเป็นรหัส part ข้างหน้า
ใช่
24J
ถ้าใช่พี่
2A6
ถ้าไปเจอโชคดีหน่อยที่รถแม่งก็จะมีโลโก้มี โลโก้กระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็จะบอกรุ่นอันนี้ก็จะดีหน่อย
อ่าอ่าอ่า อ่า เลขที่มาที่ไป
ใช่ใช่เพราะถ้าคนไม่รู้เลยเนี่ยเลขเครื่องเลขโครงบอกไม่ได้นะ
<laughs> ก็ search Google ได้ไหม
รถบางรุ่น ฮะ
search Google หารหัส part
ได้
อย่าพิมพ์ว่ายามาฮ่าอะไรไปเจออย่างเงี้ย
อ่า
มันเขียนว่า 1V1
อ่า
แล้วก็อาจจะพิมพ์นะพิมพ์เลยว่ายามาฮ่า 1V1 แล้วกดแปะ
อ่าใช่
มันอาจจะขึ้นก็ได้
ขึ้นเพราะว่าคนขายอะไหล่มันจะรูปมันจะขึ้นมาแล้ว
นะ ใช่
1V1
อ่า
เป็น RX 100 1V0 เป็น125 อะไรเงี้ยเพราะรถแต่ละคัน
อ่า อ่า อะไรอย่างเงี้ย
part อะไหล่มันจะมีกำกับของมัน
อ่า ใช่
ทุกรุ่น
ใช่ประมาณนั้นนะ
อ่าใช่พี่
น่าจะนี่ไปอีกแง่มุมนิดๆเล็กๆที่เอาไว้บางทีเราไปเจอรถตามบ้านหรือว่ารถบ้านที่บ้านตัวเองจอดอยู่แล้วเราไม่รู้อ่ะคือพ่อก็จำไม่ได้ที่บ้านก็จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไร
ครับ อ่า อ่า อ่า
ก็เอาเลขเครื่องเลขโครงนี่แหละสำคัญเพราะว่าจุดที่มันจะบอกได้ว่ารถเรามันคือรุ่นอะไรเนี่ย
ครับ
คือเครื่องกับโครงเพราะอะไรมันบางทีมันใส่แปลงมามั่วหมดแล้วนะ
อ่าใช่ อ่าแปลงงูอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วที่สำคัญอ่ะเราต้องดูเยอะๆไงดูรูปเยอะๆเอ้ยคันนี้มันเหมือนรถที่บ้านกูเลยเราน่ะบางทีเราจะรู้ด้วยว่ามันเขาคือรุ่นอะไร
อ่า จากประสบการณ์การดูรูปไปเยอะก็คือจะได้รู้ว่าตรงปกไม่ตรงปก
อันนี้ต้องดูด้วยตาพี่ถ้าดูด้วยตาแน่นอนดูจากรูปเดี๋ยวนี้ฟิลเตอร์เยอะพี่
<laughs> เออเชื่อไม่ได้ดูรูปมันแน่นเลยแล้วหวังเลยอะหวังเลย
โอ้ไม่ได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 ้ไปเจอตัวจริงผิดหวัง
พอถึง พอถึงเวลาปุ๊บไอ้
รถใช่ป่ะนี่รถใช่ไหมโอเค
รถ
โอ้โหดึงตลอด
<laughs> ตอนนี้ก็ นอกจากเอานี้เราเห็นรถเยอะมากมาย
ครับ
มีโครงการที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย จะต้องหาเข้าอีกไหม แบบเอ้ยแม่งรู้สึกว่ากูยังไม่ยังไปต่อว่ะอยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมีอีกไหม
เค
ต้อง
ยคิดไว้เหมือนกันจริงๆอ่ะผมใจผมคิดมานานแล้วผมอยากได้พวกรถกระบะอเมริกัน
อ๋อมันต้องมาทางนี้แล้ว
เพราะ เราคนขับรถไง
อ่า
เราก็ไม่ถนัดจริงๆผมไม่ถนัดในการขี่มอเตอร์ไซค์หรอกขี่ได้จริงแต่ชอบที่จะขับรถมากกว่า
อืม อืม
เราสายบรรทุกอ่ะเราชอบรถกระบะอเมริกันแม่งมีเสน่ห์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็มองแอบมองไว้เหมือนกันพี่ถ้าตังพอนะ
ยิ่งนานไปนานไปราคามันยิ่งขึ้นนะเด
อ่าใช่
จากครั้งหนึ่งแม่งเคย400,000 บาทเอาทุกวันนี้แม่งไม่ต่ำล้านแล้ว
อ่า เออมันจะตามไม่ไหวตรงนี้แหละถ้าคิดนานจะตามไม่ไหว
มันจะตามไม่ไหว อย่าไปคิดเยอะ
ครับ
อย่าไปคิดเยอะใจอยากได้อยากได้โดนเลย
อ่า นั่นแหละ
ก็10 ปีที่แล้วกูเล่นเนี่ยทุกวันนี้กูจะขายไปแหลกไปหมดแล้วแล้วจะมาซื้ออีกทีซื้อไม่ไหวอ่ะ
ซื้อไม่ไหวใช่ใช่
ซื้อไม่ไหวอ่ะ
เคยดูไว้ครั้งหนึ่งพี่เคยดูไว้ครั้งหนึ่งมัน500,000กว่าจะทุบกระปุกจะคิดแล้วนะ
แอะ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 แป๊บเดียว
แอะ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 ผ่านมาตอนนี้8-9 แสนล้านหนึ่งที่เขาขายกันโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ แล้วก็มานั่งตบหัวตัวเองวันนั้นกูซื้อก็จบแล้ว
นั่นน่ะดิถ้าวันนั้นกูซื้อ
วันนี้กูก็มี800,000จากเงิน500,000
อืม
จริงป่ะ
กูโดนเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างนั้นมากกว่า รถราคาแม่งใหญ่ตามทรงพี่
เออ
มอเตอร์ไซค์แม่งเท่านี้ถ้าแม่งเป็นสี่ล้ออ่ะสองล้อยังเท่านี้สี่ล้อมันจะเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
กูเจ็บมาเยอะ
เออนั่นแหละผมก็กลัวอย่างนี้แหละเพราะว่าพอทำรถเยอะมันสอนเนี่ยพี่
กูรู้
อย่ารีบทำรถแม่งอย่ารีบทำรีบแม่งเจ็บทำเรื่อยๆแล้วเงินมันไม่จมพี่
อืม นะ ใช่
ค่อยๆหมุนค่อยๆอะไรไปถ้าไปทุ่มเยอะ
อย่างนี้ถ้าเกิดทำรถมานี่คือเคยมีรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำหรือว่ามีกำไรจากการที่ทำรถและขายอะไรที่แม่งเหลือๆแล้วบ้างไหม
ไม่เคยมีพี่
ไม่เคยมี
มีอะไรเพื่อนถามซื้อขายเท่าทุนนะผมอะ
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะขายกำไรกำไรกลัวเขาซื้อไม่ไหวไงมาเราไม่ใช่สายพ่อค้า
เออ
เคยอยากเป็นมันไม่ได้ขายเท่าทุนกำไรเอาแค่ค่าส่งแค่นั้นเองผมขายเท่าทุนเลย
เจอ ขาย นะ แล้วก็ชื่นชมหน่อยแบบติดตามพี่เบิร์ดมานานมากเลยครับเนี่ยผมเนี่ย FC พี่เลย
อยาก จริงๆอะอยากให้เขามีเพราะมันหายากไง
คือมาเล่นด้วยกันอ่ะ
ใช่พี่
แบ่งปันดีกว่า
เราไม่ใช่สายพ่อค้าบางทีพอขายไปได้อะ แม่งเหมือนแม่งเอาเงินใส่กระปุกไว้อะโอ้โหเงินกูปูดไปไหนอีก10,000อะไรเงี้ยที่ไหนได้มันกองอยู่ในห้องเรา
อืม อ่า อืมใช่
แค่นั้นเองกำไรไม่มีบอกได้เลยขายอะไรมาเนี่ยไม่มีกำไร
ไม่เคยมีเลย
มีแต่ทุนคืนนั่นเอง
ทุนมีทุนกับขาดทุน
มีแต่ทุนขาดทุน
<laughs> สองอย่าง
บางชิ้นแม่งขาดทุนหลักพันก็มีเพราะว่าเอออยากให้เพื่อนแบ่งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วอย่างนี้พอได้รถแล้วเรามีการสะสมหรือว่ามีของชอบที่เป็นของอย่างอื่นอีกไหม
จริงๆอ่ะ คู่มากับรถเลยอ่ะคือแก้วโรงหนังอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนวัยรุ่นอ่ะเราดูหนังไง
ของแบบก็เรียกว่าของพรีเมียมหรืออย่างเงี้ยเหรอ
พรีเมียม limited ที่มันจะมากะเวลาหนังเข้าโรงพี่
limited อ่า
ที่หัวแก้วแม่งจะมีตุ๊กตาอะไรนะ
อ่า
ไปเนี่ยบางทีไม่ไปดูหรอกนะหนังไปซื้อเลย
อืม
แล้วผมเป็นคนที่แบบว่าต้องสุดซื้อยกเซตบางทีเซตหนึ่งเงี้ยแม่ง3,000
อ่า
ทั้งเซตเลยนะห้าใบ
ไม่ต้องเสีย เวลาไปดูหลายรอบ
มีทุกตัว
<laughs> เออ
ถามเคาน์เตอร์เลยแล้วก็มีบางทีมีพวก ไม่ต้องไปดูเลยสั่งเขาเลยแล้วเดี๋ยวเขาเอามาให้
อ่ะคือชอบแบบนั้นด้วย
ชอบแบบนั้น
อย่างนี้แสดงว่าในเมื่อก่อนก็คงต้องมี magnet ติดตู้เย็นแน่เลย magnet โรงหนังที่มันเป็น magnet
อ๋อเต็มเลยตอนนี้ลูกแกะไปเล่นไหนหมดแล้วไม่รู้
ใช่ไหม เออมันแต่ว่าเราเคยเห็นครั้งหนึ่งคนมาขายแบบบางตัวนี่บางเรื่องอ่ะแพงมากเลยนะ
ใช่ใช่ มันหายากไงพี่ ไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็น magnet อะไรพวกเนี้ยบางตัวที่มันแบบว่านานๆอ่ะแม่งแพงแผ่นแค่เนี้ยพี่
อืม
บางอันแม่งเป็นพันบางอันแม่งพันกว่าอันนี้เดียวเองหล่นแล้วหายอ่ะ
ใช่ใช่ เออ
แต่มันแพงมันสะสมไง
ผมแอบเห็นเว้ยไอ้ข้างหลังเนี่ยที่เราคุยกันตรงเนี้ยเว้ย มันเป็นปืนโบราณหรือยังไง
อ๋อครับ
อย่างนี้อันนี้ปืนโบราณเป็นปืนจริงไหมหรือว่าเป็นโมเดล
อันนี้
เขาให้มา
น่าจะเป็นโมเดลนะผมว่านะเพราะว่าเขาให้ไงเขาเห็นเราชอบของเก่า
นะ อืม อ่า
บางทีเขาชอบของเก่าพอคนรู้เราชอบของเก่าอ่ะอันนั้นให้มาเป็นของขวัญเฮ้ยพี่อันนี้นะแม่งมีตู้ไฟของร้านอะไรเก่าพี่เอาไหมอ้าวเสียตังค์อีกแล้ว
อ่า อืม
ไปรถเบื่อแล้วไปดูกลุ่มจักรยานอ้าวโดนจักรยานอีก
โอ้โห
เล่นจักรยานอ้าวจักรยานเดิมๆแม่งต้องมีตะเกียงตะเกียงแม่งแพงกว่าจักรยานที่ซื้อมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออย่างนี้ก็แสดงว่าที่เราเห็นวันนี้เราเห็นกาลาดก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว
ครับ
มีแนวโน้มที่จะขยายขึ้นแล้วก็ต้องมีเอาเข้าขึ้นเยอะอีกไหม
โหจริงๆอ่ะโปรเจกต์ผมเยอะพี่
อ่า
ถ้ายังมีแรงทำงานนะถ้ามีแรงทำงานยังมีแรงหาตังค์อยู่อ่ะ
ถ้าตราบใดที่เอาได้ก็มีแรงอยู่แล้ว
ถ้าแบบว่าถ้าคิดว่าจะ มีแรงหาเงินอ่ะแม่งไม่จบหรอกจบยากคนอ่ะกิเลสแม่งเยอะ
อ่า อืม
โดยเฉพาะผมนี่แหละกิเลสเยอะ
<laughs> เฮ้ยกูก็กิเลสเยอะจริงมันวันหนึ่งนี่ต้องเอาไอ้กิเลสออกตลอดอะ
อ่า เรื่อง เรื่องรถ
รถเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคพี่
<laughs> โอ้สุดยอดนะวันนี้เราได้เรื่องราวจริงๆแล้วคราวนี้เราอยากจะคุย
อ่า
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของเราเชื่อว่าเฮ้ยหลายๆคน เห็นพี่เบิร์ดแม่งซื้ออะไรก็ได้ ช่างก็ทำรถ ทำที่ไหนพี่เบิร์ดจะไม่ยอมบอกเลยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ่าฮะ